นานมาแล้วมีหมู่บ้านอาศัยอยู่อย่างสงบสุข และมีมือทวนประจำหมู่บ้าน นามของเขาคือ อสวา ขณะนั้นเองพ่อมดชั่วร้ายหวังจะทำลายหมู่บ้าน เขาจึงรับอาสาออกไปสู้กับพ่อมดนั้น เมื่อร่างของพ่อมดแตกออก ฝุ่นเหล่านั้นได้กลายเป็นเขา และพลังนั้นก็สิงอยู่กับเขา Phantom Lancer